สวนวันนี้เราจะมาปลูกผักกันนะคะ
Let's go ไปต่อวุ่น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 
มีก็จะไปเก็บวัตถุดิบกันค่ะหัวเจ้าพระเอกของเราเลย ถ้าไม่มีหัวเจ้าเราไม่กินข้าวค่ะ ตำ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  โอ้
ปลาได้เสร็จปุ๊บเราก็จะเอาหมูเนี่ยขึ้นเลย
ชาชาว้าวสวยมาก
อันนี้จะอร่อยมาก ปลาห่อให้ อ้ำ แน่ดีฟด้วยดีฟด้วย
สวัสดีค่ะพบกับ Freshliday ชีวิตเสมอทุกวัน เปิดประสบการณ์มาไปด้วยกันกับพ่อลูกลุยสวนวันนี้เราจะมาปลูก ผักกันนะคะ นี่ ขนปุ๋ยมาขนขี้วัวมาและเดี๋ยวเราก็จะนั่งไปพร้อมกับ รถขนขี้วัวกันเลยนะคะ Let's go
Let's go ไปต่อวุ่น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 
นี่ค่ะเราจะมาปลูกสลัดคอสกันนะคะ เดี๋ยวให้ป๋าเป็นคนใส่ปุ๋ยไปลุมๆๆไปแล้วเดี๋ยวมะมี่ก็จะเป็นคนปลูกเองค่ะ
นี่ครับเอาออกมาจากถาดเพาะแล้วนะครับ นี่
เป็นรูปทรงที่สวยงามมาก
เราจะไปรวมกัน โอเคเดี๋ยวป๋าจะใส่ขี้วัวแล้วแล้วหนูกับมะหมี่ก็ปลูกตามกันมา
โอเค let's go ปลูกกันจะโชว์ โอเคค่ะ FC เราปลูกผักเสร็จแล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะไปกินมื้อเที่ยงกันแล้วค่ะ นี่ผักที่เราปลูกเสร็จแล้วก็ต้องรดน้ำไว้ก่อนไม่งั้นเดี๋ยวมันตายนะคะ แล้วเราก็รดน้ำให้มันชุ่มๆแล้วเดี๋ยวเราไปทานมื้อเที่ยงกันค่ะ นี่ค่ะ FC คุณพ่อกำลังตัด Eco Friendly อยู่ Eco Friendly อยู่นะคะ Eco Friendly ก็คือเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
ป๋าตัดอะไร ป๋าตัดอะไร
ตัด Eco Friendly
<laughs> ถ้วยชาม ไม่ใช่ eco friendly eco friendly นี่คือเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอย่างน้อยหนูก็ยังใช้เป็น eco friendly อ่ะนี่แหละถ้วยชามของเรา eco friendly ด้วยไป
นี่คุณพ่อกำลังจุดไฟอยู่ เดี๋ยวมัมมี่กับจะไปเก็บวัตถุดิบกันค่ะ
รีบเก็บนี่นะ เก็บควาเจ้า
หัวเจ้า
โรสแมรี่
โรสแมรี่
พริกสด
พริกสด
โอเค3อย่างนี้นะ
โอเค3อย่างนี้นะ
ไปเลย
ไปเลย วันนี้เรามาทำเมนูปลาอบกันนะคะ วัตถุดิบก็ต้องมีหัวเจ้าพระเอกของเราเลย ถ้าไม่มีหัวเจ้าเราไม่กินข้าวค่ะ นี่จ้าพุงนี้ใหญ่น่าดูเลยนะ FC มา แล้วต้องค่อยๆนะคะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยว มือเราจะโดนหนามทิ่มแทงเข้าไปใน นิ้ว <laughs> ที่อาทิตย์ก็โดนอาทิตย์จริงเลยก็โดนไปแล้วแหละ <laughs> ซึ่งวิธีเก็บเราก็พยายามอุ๊ย ต้องขยับเข้าไปใกล้อีกนิดนึง
ระวังหน่อยระวังหน่อยนะ หนาม หนามก็แหลมมากเลย
หมุนแบบนี้แล้วก็ ชืบ ทาน
ได้แล้ว
นี่คือสวนพริกของเราค่ะ ไปเก็บกันเลย
เก็บเลยสีแดงๆเนี่ยเห็นไหม
เก็บลูกสีแดงๆอาชีนะ ถ้าเกิดว่าไม่ใช่ลูกแดงไม่กินนะจ๊ะ
นี่นี่นี่ตรงนี้ไงนี่ไงนี่ไง
แม่เก็บต้นนี้เดี๋ยวไปเก็บต้นนั้นดีกว่า
<laughs> โอเคอ่ะเก็บเลย
ต้นโน้นเอายากอะ
โอเคเก็บเลย
โอ้โห <laughs> วิ่งมาเลยเหรอเหนื่อยไหม
เหนื่อยมากเลยค่ะ นี่ค่ะปะ
โอ้ควาเจ้า นี่ครับควาเจ้าครับ โอเค
ยังมีอีกไหมจ๊ะ
อ่ะควาเจ้าเราใช้นี่ใช้เก็บไว้นิดนึงเดี๋ยวบะหมู
ปลาร้าก็มีพริกเหมือนกันนะจ๊ะ
โอเค
เอาไปแค่อันเดียว <laughs> เอา1อันจ่าย8 ล้าน เอา2อันจ่าย
พริกอะไรแพงขนาดนั้น
ไม่ เอา1อันจ่าย1 ล้านล้าน
โอเค
เอา2อันจ่าย4,000 ล้าน
โอเค อ่ะลี่โขกเลยลูกเดี๋ยวป๋าแกะกระเทียมให้หนูโขกเลย
แป๊บนึงนะจ๊ะ
อ่ะ
จ่ายเงินมาได้แล้วจ้ะ อ่ะนี่จ่ายเงินมาได้แล้วจ้ะ
โอ้โหเอามาเยอะจัง
ไหนเงิน
นี่ครับเงินครับ
ไหน
นี่ไงใจด้วยความรักมีค่ามากกว่าเงินเร็วตามเลยเดี๋ยวไม่ได้กินมื้อเที่ยงนะ
เงิน ไหนเงินอยู่ไหน
เร็ว
ป๊าป๊าก็บอกสิทำกับข้าวให้ก็4,000 ล้านเหมือนกันจะได้เจ้ากัน
ทำกับข้าวให้ 5,000 ล้านทอนมาอีก 1,000 ล้าน
<laughs> สวยเลยลูกสวยแล้วไอ้นี่สวยแล้ว
ไม่ทอหรอกมันเป็นโจรทำเลย
ก็ช่วยกันทำก็เจ้ากัน
ตามเลย
ตำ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 
ตำ
ว้าว massage aroma oil
No
ไม่ใช่ละไม่ใช่
no ไม่ใช่
เปลี่ยนงานการทำแล้วค่ะ ทำอันนี้มันเหนื่อย ทำอันนี้มันฟิน
โอเคพอนวดเสร็จปุ๊บนะครับเดี๋ยวเราจะเอาฟอยล์มารีบมา
ตรงนี้ยังไม่ได้นวดเลย เราเตรียมเครื่องเสร็จแล้วค่ะ เราจะเตรียมห่อแล้วก็ขึ้นเตากันเลยค่ะ
ทีนี้เราใส่พริก นี่
ว้า
พริกเราใส่ด้านบนฝั่งเดียวพอ
ว พอห่อเสร็จปุ๊บก็จะปิดข้างบนอีกใบหนึ่งตัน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 
อือฮึ ปิดมา แล้วก็ปิดไป แล้วก็ม้วน เหมือนลูกอมเลย
โห แล้วก็ขึ้นเตาเลยอ่ะ
โอเคแล้วก็ขึ้นเตาเลยครับ
มาเก็บโรสแมรี่กันค่ะ
เอาเลยตัดเลย
จิบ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 
โอเค
ทัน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 
เอาได้ยังจ๊ะ
เอาได้แล้วจ้า
เอาอีกเลย
สองอันแล้วด้วย
เอาอีกเลย โอเค
นี่ค่ะเมนูที่สอง เดี๋ยวอลี่จะโรยเกลือแล้วก็นวดเองค่ะ แล้วเดี๋ยวป๊าก็จะเตรียมเองนะคะ
เตรียมเครื่องโอเคนี่ใส่โรสแมรี่ใส่ควาเจ้าใส่กระเทียมใส่พริก
ป๊าป๊าคะขยับมาให้มาใกล้ๆหน่อยได้ไหมคะ
อ่ะ
ผมจะได้แบบสะดวกสะดวก
ให้ใกล้ๆเลยอ่ะ โอเครวยๆแล้วก็นวดให้ทั่วๆ
โอเค ต้องโรยให้น้อยๆนะเนี่ยห้ามโรยเยอะ
อู้ก็หยิบจากตัวนั้นมาใส่เลย
โอ้โอ โอ้โอ โอเคคุณพ่อเตรียมเครื่องเสร็จแล้วมาหมักเข้าที่หมูกันเลย
นี่ครับให้เข้าๆกัน แล้วนี่แพนกล้องไปดูปลาใกล้ได้แล้ว
เย้
พอเดี๋ยวปลาได้เสร็จปุ๊บเราก็จะเอาหมูเนี่ยขึ้นเลย
โอเคเรามาตัดผักสลัดพร้อมกินกับปลาแล้วก็หมูย่างค่ะ นี่ตัดตรงนี้เลยนะคะ
ตัดเลยตัดมาสัก4ต้นแล้ว
สอง
ตัดมาเลยโอเค ไปเราไปเก็บ Green Oak กันต่อ
ต่อไปก็มาเก็บกรีนโอ๊กกันนะคะ เราจะเก็บ3ต้นค่ะ จึ๊บ ชาว้าวสวยมาก
โอเคนี่เก็บเลย
ท้าย
ไอ้สัก2ต้นตัวนี้มี2ต้นเอาเลย
โอเค
โอเค
แล้วจ้า
ใส่ไปเราไปล้างกัน
แล้วก็ถึงเวลากินแล้วนะคะ ก็คือเกิดเหตุไม่คิดฝันขึ้นมาก็คือจู่ๆฝนตกเราก็เลยต้องย้ายเข้ามา
ตอนนี้ย้ายเข้ามาอยู่ที่กระท่อมนะฮะมาชิมกันอันนี้ชิมปลาก่อน นี่ไม่ป๋าสอนวิธีกิน พอได้ปลาเสร็จปุ๊บ
แล้วก็ต้อง
นี่ผักสลัดคอสอันนี้จะอร่อยมาก ป๋าห่อให้ อ้ำ ทีนี้ชิ้นที่สอง ป๋าจะตัก ซี่โครงนี้คือ พริกไม่ได้เยอะ โอเค ทีนี้ใช้กรีนโอ๊ต นี่กรีนโอ๊ตพันเลย เสร็จปุ๊บก็ ก้ามปลาโอเคมากรีนโอ๊ต พร้อมยังไม่พร้อมให้มามีก่อนนะ <laughs> โอเคมา ทีนี้เดี๋ยวห่อให้มามีด้วยเอาคอสหรือเอากรีนโอ๊ต
เอาคอสจ้ะ
เอาคอสทีนี้ก็ใส่ปลาด้วยใส่หมูย่างด้วยนี่ปลานี่พริกเลยอย่างนี้เลย ใส่เข้าไป ใส่กรีนโอ๊ตให้มามีด้วย นี่มึงแฮมเบอร์เกอร์เลย
อืม
อร่อยไหม
อืมมาก
ของไอลี่เป็นแค่เลยลูก
ว้าว
โอเคเด้อ อร่อย
อร่อย
นี่ฝากเลยลูกฝากเลยเดี๋ยวเราจะกินข้าวกันละ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของพวกเราบ๊ายบาย